สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยสาวภูไทคือเก่านะคะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นย่างเลาะสวนหวายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยอดหวายยอดงามๆเลยนะคะ เห็นไหมคะแต่หนามมันหลายเนาะค่ะ ต้องระวังเนาะค่ะถ้าเวลาเราตัดเนาะค่ะ นี่เป็นสวนหวายของแม่น้อยนะคะ ที่ปลูกไว้เนาะค่ะ ในส่วนของแม่น้อยนี้ก็จะปลูกหลายอย่างเนาะค่ะ ก็มีทั้งต้นยางพาราแน่เนาะค่ะ แล้วก็มีข่าตะไคร้เนาะค่ะ พืชผักสวนครัว มื้อนี้เนาะค่ะ แม่น้อยจะพาทุกคนมาตัดหวายเนาะค่ะ ตัดหวายเมื่อทำกับข้าวเนาะค่ะ ไปค่ะ ตัดหวายเมื่อทำกับข้าวพร้อมกับแม่น้อยกันเลยเนาะค่ะ แม่น้อยก็จะเลือกเอายอดหวายนะคะ ยอดงามๆที่มันทอดยอดได้สูงแล้ว แล้วแม่น้อยก็จะตัดเนาะค่ะ ในการตัดนี้เราก็ต้องระวังเนาะค่ะ เพราะว่าหนามหวายนี่มันเยอะมันหลายเนาะค่ะ ระวังมันจะแทงมือเราเนาะค่ะ เวลาเราเก็บใบมันก็ต้องเก็บให้เป็นกองเนาะค่ะ เวลาเราเผาหรือว่าทำความสะอาดสวนหวายของเรามันจะทำความสะอาดได้ง่ายเนาะค่ะ หลังจากที่เราตัดหวายเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมา เลาะหนามมันออกเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีลอกหนามมันออกดีๆเนาะค่ะ หนามมันอาจจะปักมือเราได้เนาะค่ะ เวลาที่เราไปจับ อีกรอบนึงเนาะค่ะ หวายนี้เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นอาหาร ที่คนทางภาคอีสานเขานิยมกินกันเนาะค่ะ ซึ่งหวายนี้จะมีรสชาติขมด้วยค่ะหวาย ยอดนี้ก็งามเนาะค่ะแม่น้อยก็จะตัดไปคือกันเนาะค่ะ ตอนนี้แม่น้อยตัดหวายไปแม่น้อยก็ยังมีคิดไม่ออกนะคะว่าจะเฮ็ดเมนูเผลอเนาะ แต่ว่าแม่น้อยก็จะตัดไปก่อนนะคะ หวายนี้นะคะจะมีรสชาติที่ขมเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบขมนี่ก็จะกินไม่ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าคนที่เขาชอบขมหน่อยๆนี่ก็จะถือว่าหวายนี่เป็นอาหารที่อร่อยนะคะ แม่น้อยจะตัดเอาอียอดนี้แล้วกับพ่อนะคะ เพราะว่า คือว่าได้หลายแล้วเนาะค่ะ ในการตัดหวายนี้เนาะค่ะเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรเนาะค่ะ ไปค่ะเราไปเบิ่งหวายว่าที่แม่น้อยตัดเว้นนี้มันได้หลายปานเลอแล้วเนาะค่ะ อ้าวได้หลายแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แม่น้อยคิดว่าคงจะพอแล้วล่ะค่ะส่ำนี้สำหรับการทำอาหารเนาะค่ะ มีแต่หวายยอดงามๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งแถวบ้านแม่น้อยนี้เขาจะขายหวายอยู่ที่5ยอดเนาะค่ะ20 บาทเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ช่วยติดตามคลิปของแม่น้อยจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ ที่ คอมเมนต์มาซอยแนะนำแม่น้อยเนาะค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ